เนี่ยมันขึ้นแดกกับว่าเขาเด้ากับว่าใด
สีเราจังไดคุยกูบ่แข็ง
มันสิแข็งแม่มันยังกินแต่เราหัวชัวสามันหน้าหมาปฏิกูบ่จงไว้เฮ็ดแนวเด้อห้างยาป่านี้ก็กูมาแล้วเลย
เอาเดี๋ยวนี้มึงสิห้างสิป่ากับกูดิ
ปากันมือนี่เท่านั้น
คันสิป่ากันมุ่นมั่งนี่ปันกันไปเลยผู้ละครึ่ง
บาดท้อ จ่าปันมุ่นปันมากกับกูพ่อมึงสิอยากได้หยัง
กูอยากได้เหล้า
มึงอยากได้เหล้ามึงมาเอาเหล้าจะให้เขากูเฮีย เอาไปโลด
โอ่งใส่น้ำกูกระเสียว
อยากได้ฮอดโอ่งกูพร้อมถ้าแตกหน้าไม่โอ่งมันเหมือนมึงจะย่อโอ่งกูไป
ที่สำคัญ
ไม่หยังอีก
นี่ทกสที่กู้มา ปันกันไปเลยผู้ละครึ่ง
อันอันอันนี้มึงเอาไปเบิดเลยปัจจุบันกูบ่สปอร์ต สบายใจไปเท่า
<laughs>
ไม่อย่างอีกบาท ไม่ใช่อันนี้ก็ได้เนาะ บัตรผู้อื่นถือมันคือดังตัวชื่อตัวเบกพ่อเบกแม่มันยังอีกบาทดิ เอาไม่ไม่ให้เล่ากันนะสู
ดังแล้วบัดนี้ไม่กลัวมึงเป็นอย่างก็จะได้ผีได้พานผัวผัวมาเด้อนี่
ผิดกันต้องไม่ไงผัวข่อยมันชัวซ้ำหน้าหมากินแตะเหล่า
ดี
เออ
มึงมาอยากพิษอยากพานผัวบ่เด้อ
มันก็อยากนั่นแล้ว
นี่มาบูชาของดีนะแม่
อุ้ยขายของดี
เออ
เจ้าขายหยัง
กูมารหน้าที่
ไม่กูมันหน้าขี้
อืม
ได้มาแต่ใส่เหรอแม่
ได้มาแต่หน้าดูนพลนาง
พระธาตุหน้าดูนสารคามน่ะ
หน้าพญาดูนพลุงกูนี่แม่
เอา ใส่เหรอแม่คอยเบิ่งเนี่ย
ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากดงยาว
ผู้ที่บวชเป็นพระโคตรพ่อมึงหยังเข้าไปนั่นเป็นหนังสิบูชาของดีน้ำเพิ่น
มามึงน้ำแม่นี่นาง
อ๋อปกผ่าไว้ดีแต่ข่อยก็เบิ่งแม่ กูม่านหยังก็ กูม่านหยังก็แม่
กูมาหน้าที่
มาคือกูม่านลิงแท้ อุ้ยสิแม่นแล้วแช่น้ำโดนเนาะแหน่ละก็ขี่ตะเล่แล้วลำลายอยู่
อีห่านี่อย่าไปหาตัว
ลูก ลูกปั้นทีนี้แม่
เออ
อุ้ยมาเป็นตาซักสีแท้
ลา ขอพรนี่ได้เบิดสุแนวสมมุ่งมาตรปรารถนานี่พอ
พ่ออู้ก็ขอในสันสาธุเด้อแม่เอ้ยให้ผัวผู้ขาเข้ากินเหล้ามือนี่เนี่ยเป็นหยัง ผู้ใดเขหัวข่อย
นี่อิทธิฤทธิ์เพิ่น
อิทธิฤทธิ์ออกมาสักสีปะนั่น
แมน
ขอบ่ายอีกจักบาทสาธุเด้อแม่เอ้ยผัวพวกเขาผู้ใดว่าหยัง
หิวเข่าเด้อเด้อแม่ บ่มีผู้ใดมาหยังดอกบ่นี่
พี่
เพิ่นถอดจิตออกมา
เฮ้ยมาเป็นแต่ซักซีดคักแท้คอยอยากได้หุ่นปั้นนี่ไปบูชาอยู่เฮียนไปตั้งห้านพระเฮ็ดจ้าไหนแม่
มันบ่ยากนั่ง มึงนั่นอยากได้ไปอยู่เฮียนมึงก็เซ็นไว้เพิ่นหัวหมูหัวหมาก็เซ็นไว้โลด
บ่มีแล้ว
มึงมีหยังสั่น
มีแต่ข้าวปุ้นกินบ่เบิดนี่ เส้นไหวได้บ่
เซ็นโลดแล้วเซ็นของแท้
เอาเส้นน้ำปลานะเด้อแม่ฮะมันบ่นัวคนแบกกุ้งพ่นนี่ล่ะ
อืมนั่งมาเบาเดียวราคาบูซ่าและเมียสกอนมา
จ๋า อุ้ยเจ้าสิให้ข่อยบูชาอีหลีหลายปานใดล่ะแม่
สามแสนห้าพุ่นละเนาะ
ราคาสามแสนห้าคันเนื้อดีพิมพ์สำลีข่อยบ่ตัวจากเมตร
เออ
เอาไม่หยังคือเป็นย่อยย่างยางจังสั่นแม่
มึง ตาบ่ดีซื่อๆ
ดี
เออ
ราคาเท่าไหร่ก่อ
สามแสนห้า
ให้ข่อยต่อเจ้าเจ้าหน่อยแน่
มึงสิต่อกูหลายปานไหน
ห้าแสน
เท่าไหร่กว่า
ห้าแสน
อีห่านี่มึงเป็นบ้าเนาะห้าแสนกูก็ขาดทุนตายทนตัว
เอาเท่าไหร่สั่น
เอาจังสี่
เท่าไหร่
สามหมื่น
คันเว้าราคากันเป็นกันข่อยเบิ่ง พันฤาษีแถมข่อยตาลายแต่ข่อยเบิ่งไหม ใช่ไหมข่อยตาลายติ๊กไปไหน
อืม
ราคาเท่าไหร่ก่อ
เอาจังสี่ สามหมื่นนั่นละ
อุ้ย ให้ข่อยต่อเจ้าจังหน่อยนี่
มึงสิต่อกูหลายปานไหน
เอ้าข่อยต่อเจ้าแล้วเจ้าสิรู้เนี่ยข่อยหลายปานไหน
มึงต่อกูแล้วกูสิรุดเนี่ยมึงหลายปานไหน
เอ้าข่อยต่อเจ้าแล้วแม่เจ้าสิรู้เนี่ยข่อยหลายปานไหน
มึงต่อกูแล้วกูสิรุดเนี่ยมึงหลายปานไหน
เจ้าแม่สิรู้เนี่ยข่อยหลายปานไหน
มึงต่อกูแล้วกูสิรุดให้มึงหลายปานไหน
เอาข่อยนี่ต่อเจ้าแล้วเจ้าสิรู้ข่อยหลายปานไหน
มึงต่อกูแล้วกูสิรุดให้มึงหลายปานไหน
เอาข่อยนี่ต่อเจ้าแล้ว
อีห่านี่บ่รู้เรื่องเนาะอยากบูชาของน้ำเพิ่นได้ว่าคนเราเงือดไหลไปไงเอ้ย
อันรู้ให้ข่อยเท่าไหร่ข่อยกาวเท่านั้นละไม่ยัง ที่มันไงกูแห้งเนาะ ราคาเท่าไหร่ก่อ
เอาจังสี่
ฮะ
สี่แสน
ไม่ผู้ที่แพงเพนาแท้
นี่แพงจังไหนของดีเนาะ
แม่นยัง ของดีอีหลีมันบ่นี่
เออ
ว่าข่อยบ่อยากเสียว่าข่อยว่าจะตัวข่อย
ตัวจังไหนเดี๋ยวนี้
ข่อยขอพิสูจน์เบิ่งในขันว่าของดี
มึงสิพิสูจน์แบบไหน
ข่อยมีบักกับโพกอยู่นี่ข่อยสิจูดใส่แล้วเบิ่ง
ที่
แล้วสิแลนวะ
เฮ้ยของกูบ่แลนกันแล้วกัน
คันว่ากระโพกแตกแสดงว่าของปลอม
บ่แตก
สาธุเด้อกันจักสีอีหลีบังกระโพกแกแตกเด้อ จูดได้เด้
จูดเลย
คือล่มแถแม่ อุ้ย สักสีอีหลี
เออ
บังกระโพกว่าแตก
แมน
อุ้ย ข่อยว่า ข่อยว่ามันจูดไก่แล้วโผดอีทีนี้แล้วอาจจะบ่ฮอด
แมน
ขอจูดใกล้ๆแล้วได้บ่
จูดได้เลยแล้ว
ขอเอายัดใส่ปากเลยได้บ่
มึงสิว่าหยังแต่แต่ยัดใส่ปากยัดเข้าโกนผู้ดังเพิ่นนั่นก็ได้
พี่
เออ
ศักดิ์สิทธิ์ปะนั่น
แมน
ขอพิสูจน์เบิ่งแน่เด้อสัตว์ เพิ่นคือเป็นสีสั้นๆแม่
เพิ่นเป็นไข่จับสัน
พี่ ขอพิสูจน์เบิ่งในเด้อแม่เด้อศักดิ์ศรีดีๆไปอยู่น้ำหลวงน้ำเต้า เอาเส้ปากอีกแล้วเนาะ อยู่ได้ได้แม่
จูบเลย
ขันปากแล้วบานนี่คอยบ่เอาเด้
นี่บ่บาดกันแล้วกัน
อยู่เลยเนาะเอาศักดิ์ศรีอีดีไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเด้อแม่เด้อ อุ้ย อุ้ย บ่แตกอีหลีอ่ะ
เออ
อู้จีเม็ดบังเดียวแล้วดับท่านเอาใส่สามบังเลย
มึงเสียใส่เจ้าบ้างกว่า
สามบัง
แม่มึงใส่หลายปานนี้กูมากเขาจะบ่ตาฟงออกกูไปไง
บ่ฟงดอกมันไงพยามันบ่ศักดิ์สิทธิ์ขอพิสูจน์เบิ่งหน่อยเด้อ
ที่ เออเออ
คันสามบังนี่บ่แตกสี่แสนนี่ขอบ่ต่อจังเม็ด หัวเอาเพิ่นคือแนมเบิ่งข่อยแม่
นั่นล่ะเพิ่นอยากไปอยู่น้ำมึง
พี่
เฝ้าเหมารถมาเอาเพิ่น
เออข้าจะนะ เอาขอพิสูจน์อีกนะเด้อแม่เด้อบัดนี้สามบังมึงดับท่านบังหนึ่งมันต้องยั่งบังสอง อยู่ได้ได้แม่
จูบเลย
บัดนี้บ่ว่าแต่ตาออกเด้
แม่นหยังสั่น
หัวเราสิมุนเลย อยู่ได้เด้อแม่เด้อหนึ่งสองหัว มันคือหยับหนี
เพิ่นนั่งบ่เทียง
พี่ มาหังล่มอยู่พิสูจน์เบิ่งได้เด้อแม่เด้อ
โอ้ย มันกะมามึงสักกันในอีห่านี่แหม
อุ้ยว่าแตกอีหลีอ่ะ
เออ
สามบังกระดับท่านเอาใส่แมนเหมือนพ่วงโลดนี่
มึงคือสิใส่หลายขึ้นนาแจ
อย่ามันบ่ศักดิ์สิทธิ์
ที่
จ้า ไอ้เด้อเนาะ
เอาใส่โล
อ้าปากในแม่มันไหล บ่หลุมเด้อ้าปากจักหน่อยเนี่ยอ้าปากจักหน่อยเนี่ยอ้าปากจักหน่อยเนี่ย อ้าแห้งเสีย
โอ้ย
ฮะ
จะสับปะยันใส่ปากเพิ่น
ใส่ใส่ใส่
มันใส่แขนเพิ่นนั่น
ใส่นี่เนาะเนาะเอาเสียคือสั่นแท้มึง เอา พิสูจน์เบิ่งได้เด้อแม่เด้อสาสีดีไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้า
เออ
บัดนี้บ่ว่าแต่หัวมุนได้แม่
เอามันอย่างอีกครับ
ขาเราสิฟงไปอยู่ลำโพง อยู่ได้เด้อหนึ่งสอง มันล่มติจังไหน ไม่เนาะหนึ่งสอง ไม่ มันล่มติแม่
โอ้ ยมึงกะจับไปดีๆนะอีนี่แม่เนาะ
พี่มาไม่เนาะ หนึ่งสอง มันไม่เห็นหีข่อยติกูหัวแห้งเสีย คือล่มแต่มันติจูดติดว่าแม่ จูดแม่มันใกล้ๆปากกูนี่แหละ บังล่มเลยนะแม่ กูว่าแล้ว มาถิดตัวข่อยว่าคนนี่มันตัวไหนแต่คนโง่เท่านั้นคนฉลาดจะข่อยมาตัวบ่ได้ คนใส่ล่ะ กูยังแต่สิน อีผู้ขายอยู่ใส่ล่ะ มานี่
สาธุเด้ออีหานี่มันลบลู่หลบปันผู้ขาขอให้มันมีอันเป็นไปเด้อพ่อหลวงปู่ใหญ่เอ้ย
เฮ้ยอีห่านี่แซงกูระบาดนี่
อืม
กูสิเป็นหยัง
เป็นร้อยนั่นแล้ว
จ้างกูก็บ่เป็น มันแม่กูสิเป็นคือมันมาล่ะติ แม่ไรจะไหนคือจกหีเจ้าของมีแห้งแท้
เออ จังน้อยมันก็สิปากเกิดอีกจังน้อยนั่น
ปากกือพร้อม แล้วแล้ว แล้ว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 
ตากะสิบอดอีกบัดนี้
ตาบอดอีก แล้วแล้ว เอาผู้ใดสิเอากูเข้าไปบาดนี้